โสดาบันยังมูอยู่ไหมคะพี่หมู
<laughs> คำตอบก็คือไม่ ศูนย์ท่านไม่เข้าใกล้เลย แม้กระทั่งการปฏิบัติธรรมตามประเพณี ปฏิบัติธรรมเพื่อไปสวรรค์ ท่านก็ไม่เข้าใกล้แล้ว โสดาบันเนี่ยท่านจะมีจิตที่มุ่งมั่นด้วยความเพียรพยายามที่จะบรรลุพระนิพพานอย่างเดียว ท่านจะไม่ศึกษา ปรัชญานอกพระพุทธศาสนาแล้ว ท่านจะไม่เข้าร่วมกิจกรรมประเพณีที่เป็นไปเพื่อสวรรค์นรก โดยเฉพาะดูดวงสายมูอะไรพวกนี้ท่านไม่เอาหมดเลย ท่านจะใช้เวลากับการมุ่งมั่นในทางของการฝึกตน เจริญไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญาเท่านั้น เวลาของท่านจะมุ่งไปในทางนี้เท่านั้น เปรียบเหมือนทางโลกท่านเรียนในมหาวิทยาลัย ท่านไม่ไป ศึกษามหาวิทยาลัยอื่นละ ท่านอยู่ในมหาวิทยาลัยนี้ท่านมุ่งหน้าว่าครู วันนี้ครูสอนอะไร ให้การบ้านอะไร เย็นนี้ท่านจะต้องทำการบ้านที่ครูสอนในปัจจุบัน นี่คือสิ่งที่โสดาบันท่านมุ่งมั่นขนาดนี้ ฉะนั้นท่านจะไม่เฉยไฉมนุษย์เราเนี่ยโดยมากแล้วเราจะเฉยไฉท่านเปรียบเหมือนกับดอกไม้ริมทาง พบทางละเห็นทางละ แต่เดี๋ยวดอกไม้ริมทางเนี่ยมันจะดึงออก พิธีต่างๆ เหล่านี้มันยั่วยวนมันชวน ไม่ว่าจะเป็นพิธีดูดวงพิธีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นพิธีหลายอย่าง มันจะดึงเราออกจากทาง โสดาบันท่านเห็นทางแล้ว ท่านจะเดิน เปรียบเหมือนดอกไม้ริมทาง ท่านจะไม่สนใจไม่แวะชมดอกไม้ริมทางแล้ว ท่านจะมุ่งในทาง ท่านถึง เป็นทางที่บรรลุเข้าถึงธรรมได้ง่าย ง่ายกว่าทางของปุถุชนนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็จะไปวนเวียนกับดอกไม้ริมทาง ไม่บรรลุผลสักทีหนึ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย เพราะว่า หลายคนที่พี่รู้จักเนี่ยอยู่ในทางแล้ว แต่ไปติดดอกไม้ริมทางส่วนใหญ่เสียดายนะครับ ที่ อยู่ในทางแล้ว ถ้าไปต่ออีกหน่อยก็จะบรรลุธรรมได้ดี แต่ไปติดอยู่ในดอกไม้ริมทาง ก็ทำให้บรรลุธรรมได้ยากนะครับ